ก่อนเข้ารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็รับชมกันเลย
ได้
ก็ก็ได้อะ
ถ้าผมได้ snowball ได้ผมว่าได้ได้ลุ้นอยู่นะครับอย่าไปจนถึงในจุดที่ เสี่ยวจานมีเงินได้ตอดฟรีมาพร้อมกับอาญาอะไรเงี้ยนะครับ จุดนั้น แล้วจังหวะที่แบบเราเบิร์ดเบิร์ดไม่ลงนะพยายามเล่นก่อนพยายามเล่นก่อน
กี้ ลิกกี้
พยายามมาเล่นก่อนนะ
ลิกกี้เก่าจัดลิกกี้เก่าจัดเป็นไง
โอ
โอ้โห้แจกฮะแจกทุกอย่าง
ย เออ ไม่มีกับไม่
เวทเลยแล้วกันนะเรารอไม่ได้ครับในเกมนี้มีมากังก้า
เวทสองฝั่งครับ
บูบับโอ้โหบัฟติดได้ฮะคานาชิ
เวทสองฝั่งครับแต่ว่าไว้เจอเวลหนึ่งอยู่นะนะครับไม่มี ตัวของใบนะไม่มี skill หนึ่งครับตัดให้มากที่สุดครับมันต้องอย่างนี้ไปแล้วนะเขาใช้เวลานะครับ เรา เล่นได้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ในช่วงต้นนะตัดให้ทีมเวลหนึ่งมันก็เวลหนึ่งเก่งอยู่แล้วนะครับ
มีแค่ตอน late เท่านั้นแหละครับ แต่ต้นเกมทำอะไรได้ต้องทำนะครับรีบอะไรได้ต้องรีบนิดหนึ่งทางฝั่งของปราสาทสายฟ้า
ตักตวง อืม
ไปด้านบนฮะอุ้มเลลิตเติ้ลบอยสักหน่อยครับ ไม่งั้นนี่ถ้าไหนริ้วมี item มีของขึ้นมาเกิดขึ้นมาเอาไม่ลงนะเกมนี้
ใช่ครับ ล้อมจับ
ไปดิ
ล้อมจับมาหน่อยลูกต่อย
โอ้เอาให้ตายเอาให้ตาย
ข้างหลัง แล้วอากาเป้เสีย flick เองด้วยครับ แล้วลิกกี้ข้างล่างก็เสีย
โอ้
flick ด้วยเหมือนกันครับ
ทำไมทำเลนนี้ยากจังครับ
อืมแข่ง
ไม่แบบ คือไม่ได้เปรียบด้วยนะ
ใช่ครับ
แถมเสียในเรื่องของ spell สำคัญมีอีกครับ
ใช่ครับคือไหนริ้วชกคลิปพร้อมคนเคลียร์จบแค่นั้นเลยนะครับเราเสียกลายเป็นว่าจังหวะที่จะได้แล้วเสียเองด้วยนะครับ
อ่านมาดีตลอดนะครับในเรื่องของว่าจะโดนจะทำยังไงคำนวณมาในหัวอยู่แล้วครับ
อืม
แม่นนะ
นี่ถือว่าโดนตัด buff ไปตัวด้วยนะเสี่ยวจานนะครับแล้วก็ซ่อมจนเวลสี่ได้ครับแบ่งๆกันไปตรงนี้นะครับ ชะเง้อหน้ามาดูครับ ไม่เจอฉันเจอยังไม่เวลสี่นะ
ใช่ครับช่วงต้นเกมอาจจะเป็นของเราครับซะส่วนใหญ่
กลัวกลัวโฉบมาผลิตอีกจังเลยเนี่ย
แต่เรื่อง tower นะครับ
โอ้โห
นี่
นั่นไงไม่ทันขาดคำ
คือเสี่ยวจาน
โอ้พูดทำไมเนี่ย
เสี่ยวจานมันโคตรแม่นอะ
พูดทำไมเนี่ยโอ
แต่จริงเขาแม่นมาโดยตลอดนะหม่อมวันนี้ที่เราเห็นอะคือจังหวะเพนก็ทีหนึ่งแล้วจังหวะแบบโอ้ลักไก่ที่โดดเข้ามาแบบห้าสิบห้าสิบฮะ
้ ใช่ครับ โอ้ยโดนดัง แล้วโดนดังเข้ามาตรงนี้นูนูเสีย flick ไปเลยครับจะเอาบูบับแล้วบูบับโดนลากมาต้อง ได้ reset ด้วยครับแล้วไหนริวเองก็ยังไม่ได้จ่ายวาบิฟิวรี่ด้วยนะครับ
กลายเป็นว่าเราไม่คุ้มเลยครับไม่ได้บูแถมเสียฟิกไปด้วยฮะ
ใช่ครับยังดีว่า Forest Song จ่ายไปแล้วเขาน่าจะไม่ contest ตรงหน้า dark นะครับ โอ้แต่ มัน ไม่ค่อย
จิตไม่ดีนะเออ
เป็นใจนะเออ เหม็นไหมยังไงไม่รู้ ข้างบนสับไปทีนึงแล้วเขายืนรอเคาะ slow ตรงนี้ หมดมือแล้วครับตัวของลิตเติ้ลบอย
ผีเสื้อตีใส่หน้าเลยครับ แบบรุนแรงเกมข้างแรกเองยุเสียงเองก็ฟาร์มตาม timing นะครับไม่ไม่ได้โดนกดดันจากตัวของริกกี้เท่าไหร่นะครับ แปะไหม ฟาร์มชิว
ตีป้อมแปะหลองใส่เดี่ยวก่อนหน่อยลิกกี้ เขามาดังอีกแล้วแล้วรอบนี้รู้นะไม่มีฟิกต้องติดชุบมาก่อนครับแล้วโดนปาดมาโอ้ยจังหวะคือที่ชุบเนี่ยไม่ได้ติดลูโน่ด้วย
โดนสาม โอ้โหแล้วไหนริ้วผักอย่างสวยเลยฮะตามมาต่อตรงนี้งัดต่อหนึ่งทีและคานาชิเจอพัดลมปั่นแห้งๆแล้วตามต่อมันจะเอาต่อ
ไม่มีอันติครับฮาราชิ เฮ้ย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 
แล้วเอาเราสุดเอาเราสุดเอาเราสุดเลยอะโอ้โหเพลงนี้
โอ้โห
เอฟ ดับเบิลยู แฟดบูครับไล่มาตั้งแต่กลางน้ำฝั่งซ้ายบวกตั้งแต่ตรงกลางแล้วเราเป็นคนที่โดนเวทที่ทำมาต้นเกมเสียทุกอย่างครับ
โอ้โห
ไม่ได้เขาเยอะด้วยซ้ำไปเสียเยอะกว่าได้ครับในเกมนี้
ใช่ครับ จังหวะคาเป้ชุบเนี่ยอาคาราชิเลือดเหลือน้อยกว่าครับไปชุบติดตรงนั้นประเด็นคือเขารอจนแบบชุบหมดแล้วค่อยเล่นต่อนะครับ แล้วดูเจิ้นเจ๋อยื่นหน้ามาอยากให้ลิตเติ้ลบอยสับมากๆครับเพราะถ้าลิตเติ้ลบอยสับปุ๊บเขาแปลงร่างฮะ
อาการไม่ดีครับ
ใช่ครับ
แบบนี้นี่จะเข้าทางเขาเร็วมากขึ้นนะจังหวะ ของเกมเวลาที่ต้องเก่งเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
หมดไปปั๊บปั๊บ
โอ้จากก็บอกว่าสี่เกมก่อนหน้านี้เนี่ยไหนริวเองเล่นตัวที่แบบ Impact สูงด้วยความเป็นแบบ all rounder เนาะ
เกมแพ้ก็เล่นดีนะ
ทำได้ทุกอย่างใช่แต่
โอ้โห
เอาเฮ้ยแปะระเบิดได้ก่อนอาจารย์ยื่นหน้ามาเล็กน้อยครับ แต่ว่าเกมนี้พอเป็นสกัดแบบ frontline ก็ยังมีบทบาทเกมได้ดีนะครับสามสกอร์ตรงนี้แล้วแหมพอรู้ว่านูนูเองไม่มี flicker เนี่ยมองไปที่มังเอนก้าก่อนเลยครับ flash wolf
นั่นไม่มีปัญหาโดนดังไปสามนั่นนะครับ
ใช่ครับ
เสียหายเกินไปครับโดนอาญา
snowball ไม่ได้แบบนี้เนี่ย
จริงๆทรงเรากับเกมสองเกมสามเกมเกมสามสี่ห้านี่คล้ายๆกันหมดเลยนะ
ใช่มาอีกแล้วโอ้โหมันจะมาเรียก
มี
flicker นูนูรัวๆเลยเฮ้ยเจอ
โถมมาชุดใหญ่
โดด ตดมา reset หน่อยครับเป้ ครึ่งหลอดตรงนี้แต่ว่าโดนปาดมาครับกด Steel Focus ไป
เริ่มมาเคาน์เตอร์แบบนี้อยู่แล้วด้วยครับในการเป็นทาร่า
เดิน
และจะโถมมาปิดข้างล่างแต่ว่าโอ้ยเจอ
ไหลๆมาไม่ให้ reset เหมือนกันด้านล่างยุเสียงมี ulti นะครับเคลียร์ตัวของ อ่า creep ได้นะครับแล้วเสี่ยวจานลำดับ skill ไปเน้นเคลียร์ creep ไปก่อนครับ แต่ว่าเลือดน้อยๆครับเราน่าจะได้คุมหน้ามังกรใหญ่อยู่ครับ
สุจานแท็กกลางครับ สุจานจะไปแท็กกลางสแต็กรอแล้ว
เก็บเจน กิ้งขึ้นหน้ามายิงแล้วชุดหนึ่งอุ้ยรู้เจ็บมากครับแล้วเข้ามาเป็นก็ตดแต่มันไม่พร้อมกันแล้วหลังโดนดังเบรกไว้ก่อนลิกกี้เข้าไม่ได้แล้วเปิดพัดลมมาตรงนี้เย็นใจแน่จริงโอ้
เฮ้ยเขาลง โอ้ลงมาตีหนึ่งทีด้วยฮะและข้างบน
ไหนริวเล่นเยอะหรือเปล่าปาดมาปาดแห้งแต่ได้เจ็บได้จุกเหมือนกันเลยตะบอย ไม่ให้กลับอีก
ไม่ได้กลับดีๆฮะไม่ให้กลับดีๆกันเลยฮะ
โอ้โห
สกอร์แรกยังไม่มาอยู่ที่แฟดบุ๊กหมดเลยฮะกับตรงนี้
ลงเดินอีกแล้วลงเดินอีกแล้วมี passive ไงเฮ้ยลิกกี้เหมือนโดนแบบเรียกให้จ่าย ulti ยังไงก็ไม่รู้
เขาเราหล่อดังอยู่นะ
เออ
เว้ยเจอนี่มีติด cooldown ultimate อยู่นะครับยังไม่สามารถ
ใช่ครับ
deep impact ได้แต่ tower ข้างบนนี่ไหนริวโอ้โห
น่าจะไม่มีปัญหาครับ
หกนาทีเอาป้อม เอาป้อมไปแล้วฮะ
ป้อมที่ต้นเกมเลย เราต้องได้ต้นเกมเราไม่ได้ต้นเกมนี่ยากมากเลยครับตรงนี้นี่ ต้องหาจุดที่เขาแบบมาพลาดให้เราเห็นจังหวะเล่นเยอะหรืออะไรแบบนี้นะ
นั่นน่ะสิครับ
จังหวะคุมแบบนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเหนื่อยกับเราอยู่เหมือนกันครับ
ข้างบนกลายเป็นตัว
ดังอีกแล้วคาราชิต้องลั่น Steel Focus อีกครั้งหนึ่งครับแล้วว่าเสียจานเดินมาเก็บ stack เล็กน้อยเปิดพัดลมไล่กันอยู่ แตะอีกหนึ่งทียังไม่ได้เก็บ stack ครับตัวของเสียจาน stack หมดไปยังถือว่าดีครับไม่โดนดัมเชนสแลชปาด
อือหือ
แรกๆกันมาคาราชิไม่มี ulti นะครับแต่ว่าตัวของยูเสียงก็เชนเทมเปอร์ไซโคนครับเคลียร์ระยะไกลไปเคลียร์ระยะปลอดภัยด้วยครับ
ก็ โอ้เคลียร์ได้ด้วยนะครับ skill เดียวครับ
ใช่ครับเข้า เคลียร์แบบปลอดภัยครับ ดันสูงหน่อย ปาดมาหลบปุ๊บไปอีก อืมเคลียร์ได้หมดด้วยครับ
ใช่ครับเช่นเดียวกับข้างล่างครับโหรับทุกอย่างเปิดพัดลมแล้วยืนค้ำเลย
โซของเสี่ยวจัน อืม
มีตัวฟอเรสต์คือทำชะลอให้ tower แตกช้าที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
แล้วข้างบนเนี่ยอิสระของไหนริ้วนี่ปวดนะครับวิ่งไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็ซื้อไปเรื่อยนะ เออ
รู้ว่ายังไงตัวของลิตเติ้ลบอยก็ไม่สามารถโซโล่เขาได้อยู่แล้วครับ
ใช่ครับยังไม่ถึงเวลาครับแต่ว่าก็ทำ damage ได้มากขึ้นนิดหน่อยตัวของนายริวก็ไปตี creep เก็บเงินมาได้
ครับ
ต้องแบ่งคนมาเล่นครับ
ข้างบนนี่บอกเลยว่าจะไปค่าไหนริ้วเนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับ ไอเทมมาแบบโหเสื้อสามตัวครับกางเกงหนึ่ง
หนาวจัดใส่เสื้อสามชั้น
ใช่สามชั้นเลย
เรา full object อยู่นะ
แล้วดอกนี้โดนล้านหรือเปล่าโดนล้านด้วยโอ้โหของจริงโดนโดนเจนเจอล้านแล้ววิ่งไล่ใส่ตัวของริกกี้ไปเริ่มหายไปทีละคนขบวนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเริ่มแตกแถวกันแล้วอะ
เอ้ยฮะ ฮะ เฮ้ย โอ้ อีหยังวะ ฮะ
เขาปา skill ไปโดนนะ
โดนฟอเรสซองกับ ซาเวเกอร์ครับ
ใช่ฮะแล้วตรงนี้ โหไหนเลี้ยว
ป้อมบนเสียด้วยแล้ว creep ตรงกลางมีรถถังอีก
เหมือนเกมไหนเลยครับเหมือนเกมที่ไหนเลี้ยวเล่นหยาดเลยครับอย่างนั้นเลยฮะสี่คนเดิน
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปล่อยให้มันสปีดไปแบบนี้แล้วไหนเลี้ยวขึ้นสูงไปแล้วมาปิดหลัง
คาราชิ คาราชิ ulti มีหรือเปล่าโดน slow โดน
ต่อย
slow โดนพัดลมปัดโดนดังอีกโอ้โหเข้าโก
ต่อย โอ้ เกมนี้ แอดวูฟเล่นได้ดีกว่าจริงๆฮะ
ล่าสุดหลุดไปแล้ว
น่าจะโอ้ยังช็อกอยู่ฮะโดนในหลายๆเกมไปครับ
เกมนี้คือเปิดมา แผนดีแล้วนะครับในเรื่องของการที่ เรียกว่าแล้วดูตรงดูตรงนี้ครับดูอีกครั้งครับคือพยายามบุกต้นเกมแล้วดูนี่ครับเนี่ยโดน
นี่
ulti เลยครับ
ใช่กลางอติครับเพราะ skill เนี่ย
โพสซาเวเกอร์ไปข้างหน้า
มันออกไปทางฝั่งขวามากกว่า
ใช่ โอ้โห
กลางปุ๊บได้ปั๊บ
โอ้ my god โอ้โห
เปิดให้เขาแล้วโดนเขาซวบตรงนี้ บอกเลยว่า comeback เกมนี้ ต้องหลายช็อตจริงๆฮะต้องหาจังหวะให้ได้จริงแต่ว่าเนี่ยฮะไปติดกับตัวของมอตอสยาวๆฮะ
มอทอสกัดเนี่ยตอนเนี้ย แถมคือด้วยความที่กลายเป็นว่าสุดท้ายตอนเนี้ยเสี่ยวจานหรือว่ามูราดเนี่ยมัน free farm มากเลยครับ
damage บุรีรัมย์น้อยด้วยครับ
cooldown มีแล้วแบบมาปัดปาดเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ boost เงิน
damage ของบุรีรัมย์เป็นปัญหามากเลยผม
boost เงินไม่ทันครับตอนนี้คือเงินห่างกันสี่พันครับ
ไม่พอ แล้วยิงเกินระยะไง
คือยิงเกินระยะป้อมไง เออ โอ้โห
ชิวเลยไหนริ้วก็ชิวอีก
ไหนริ้ว เออ
โอ้ใช้คำว่าสบายมากแต่ละตำแหน่งนะครับไม่ได้โดนกดดันอะไรเยอะเลยครับ
สบายบือ เออ สบายบือ สะดือโบ
เราหนีไป
เอาเฮ้ยพลิกดัง โอ้โห
โอ้เลือดลด
ลิกกี้จะตาย เอาลูกโอนไหลริ้ว เดินเข้ามาแล้วมีตัวแข็งอยู่ต้องเสียชุบไปเลยเหมือนกัน
มีแข่งครับ
แต่ปาดมาดูๆไม่ได้ติดชุบด้วย
แล้วเอาตัวของ
แต่ได้ไว้เจอ
ได้อยู่เหมือนกันแล้วลิตเติ้ลบอยแตะอย่างสวยเฮ้ยไม่ตาย
แต่วันนี้บอยแต่ระเบิดมาไหลริ้วยิงยิง ยิงไม่ตายเฮ้ย
ไม่ไม่ตายโอ้โหมันเออจริงๆแล้วกลายเป็นว่าลิกกี้ตายเองในดอกนี้ลิตเติ้ลบอยกลายเป็นคนรอดออกมาได้ในการกด Mark of Force แต่ว่า damage ของลิกกี้ต้องเข้าใจในเรื่องของการเงินด้วยครับ
มันห่างด้วยครับคือเรียกว่าสิบสอง สิบสามอ่ะเมื่อกี้
โอ้แล้วเสี่ยวจานี่โฟกัสฝั่งขวานะครับไปป่าใส่ตัวของนูนูฮะ
สับ สับมา damage ไม่พอลิตเติ้ลบอยครับแล้วตีปีบซ้ายขวามาตอนนี้มีกดแข็งอยู่เอาดิมาได้ตีอยู่แต่ว่าริวเสียก็ตีมีเหมือนกันล้มไปก่อนหนึ่งตัวตรงนี้คาราชิมากด ulti ยิงยิงยิงเจ็บเจ็บถอยก่อน
เฮ้ยสวยดิ ยูเสียง ยูเสียงมีคนขี่
ulti หมดแล้ว
แล้วป้อมแตกไปแล้วอะโอ้โหยูเสียงฟรีทุกไฟอะสุดท้ายเนี่ยเราจะไปโฟกัสตัวไหนริ้วจะไปโฟกัสเสี่ยวจานก็เก็บเขาไม่ได้อีกฮะคือไหนริ้วนี่ต้อง
ก็ ใช่ไม่มี carry นะ
ต้องเลือดน้อยจริงๆฮะฟรี carry ที่บอกเลยว่ารอแค่ position ครับ
อืม
แต่ทุกอย่างมาเอง
คือเพื่อนทำทางให้แล้วครับขอแค่ได้ยิงครับ
โอ้
ปิดไปก่อน
ก็ต้องจ่ายครับ
ต้องจ่ายครับต้อง save หน่อยครับการเงินด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของ buff นะ
สิบนาทีไปไวมากนะสำหรับเกมนี้ดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็นฝั่งเดียวที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ครับ
กับทางฝั่งของ Flash Wolves ครับได้ tower ไปก่อนในช่วงสิบนาทีมีโอกาสปิดเกมนี้ค่อนข้างที่จะสูงครับ
โอ้แล้ว line up บุรีรัมย์ก็ไม่ได้ว่าจะกันบ้านดีด้วยนะครับถ้าเจอแวนการ์ดดันมาอะไรแบบนี้นะครับแต่เขาก็โอเคเขาก็เน้นขับคนแต่เขามีตัว poke อยู่มีเสี่ยวจาน poke อยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันแล้วจังหวะหลายๆครั้งที่เข้าไปเล่นต้องรอให้เขาแบบเล่นเยอะเราต้องใช้ความใจเย็นเลยครับในการกันนะ
อืม
ก็ไม่ใช่ว่า damage ไม่มีนะก็มีอยู่นะครับแต่ก็ต้องอาศัยความใจเย็นพอสมควรครับ
ต้องอยู่ด้วยกันนะใช้พลังของอาคาเป้เนี่ยนะครับให้เงินมันพอที่จะกลับมาให้ได้แต่ก็ยังเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตามหน้าหน้า draft แล้วนะ damage ของบุรีรัมย์น้อย
ใช่ครับ late game ก็อืม
กว่าจะมาแบบโอ้โหช้ามากครับ
late game ก็ถึงแม้จะมีลิตเติ้ลบอยที่มัน true damage ก็จริงแต่ก็ไม่ได้มองว่ามันอาจจะไม่พอด้วยซ้ำนะครับมาดูไหนเร็วโอ้โหเวลเยอะกว่าคาราชิครับขึ้นชกเลยครับคนละรุ่นเลยครับ featherweight กับเฮฟวีเวท
ก็ชนะมา ยี่สิบสามศูนย์นะยังไม่แพ้ใครเลยครับ
อืมสอง buff ครับ flash wolf
คุมทุกอย่างอะครับเกมนี้รอแค่เวลาเท่านั้นเองครับเล่นถึงสิบห้านาทีพวกเขาก็ไม่มีปัญหานะครับการเก็บ object ก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
มีตัว frontline ยืนแทงให้ครับแถมอาญาก็จะเก่งไปตามสเกลของตัวเองอีกเงินอาจจะเท่านูนูก็จริงครับแต่ว่าปัญหาคือตำแหน่งต่างๆเนี่ยเงินเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ครับ scaling ด้วย
คือหลักๆคือป่ากับ offlane นะครับ
มันเป็นเรื่องของ scaling ด้วยนะคืออาญามาได้ของ สองสาม ชิ้นอ่ะตอนแรกของ cooldown มันครบแล้วเขาจ่าย skill เรื่อยๆแล้วมันยิ่งยิ่งเว้ยเจอยืนใน fight ได้นาน
ครับ
ยิ่งแรง
เนี่ยครับเราจะมาอันเนียน เก็บตี tower ตรงกลางก็น่ามีโอกาสโดน flick dunk จากทางฝั่งของเว่ยเจ๋อได้นะครับ
เลยเปิดก่อนแล้วกันเปิดก่อนได้ปูหรือได้เปรียบไม่รู้แต่เปิดก่อนไหนเรื่องเจ็บมากดังเข้ามายังฆ่าใครไม่ได้แต่เรื่องบอย
ตามไป วิ่งออกไปก่อนนะไม่งั้นนี่ตายแน่ๆฮะชื่ออาจจะขึ้นได้อะ
ได้อยู่ได้อยู่กันได้อยู่นะกันได้อยู่นะไหนเรื่องเจ็บนะ ยังโอเคนะ
กันได้แค่ไหนอะตรงกลางมาอีก wave ปรับปรับโอ้โหแล้วตีฟรีฮะ
เขาไม่สับเลยนะเขาตีป้อมนะ
ไม่สับไม่สับฮะใช่ครับเขาตีป้อมก่อน
เขาเดินมาตีป้อมนะเขาไม่สับนะ
เก็บ stack ใหม่ครับสำหรับตัวของจาน wave มาต่อก็น่าจะตีได้แล้วดูเดี๋ยวพุ่งไปตี ปับปับปับตีสดไปเลยฮะเดี๋ยวยังไงก็สองออกหนึ่งออกได้อยู่แล้วฮะ
โอ้โห ปักปุกปักปุกปัก เห็นว่าคาเป้อยู่ข้างล่างด้วยนะโอ้โหแล้วปัดสวยตรงนี้เปิดพัดลมวิออก flicker หนีเลยครับไว้เจอ
สับไปไม่ขยับฮะตัวแข็งจริงฮะเว้ยเจอ
อืม ยืนนิ่งมันแข็งดึงนิ่งเป็นหินเลย เงินไม่ได้เงินก็ตีขึ้นมาแหละนะสำหรับบุรีรัมย์นะครับก็จะเริ่มมีเรื่องของการเงินเข้ามาช่วยเหลือบ้างแล้วแต่
ครับ
พื้นที่ครับ
อืมใช่ครับ
พื้นที่นี่แหละครับ
สี่สี่จุดเจ็ด สี่สี่จุดสี่ เท่ากันเลยฮะเงินเท่าแต่ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่อะไรที่ดีครับบุรีรัมย์เท่าไหร่การมีทีมมี่ต้องแซงมากกว่านี้ครับเสียไปแล้วสองทางโดนตีฟรีจากตรงกลางป้อมซ้ายก็ไล่ทางกันจริงๆเหลืออีก tower เดียวคือฝั่งขวาเผลอๆนี่เขารอสิบห้าทีค่อยไปตียังได้เลยนะ
มีไหมนาทีบาปอีกไหมนาทีบาปอีกไหม
คุมเกม
โดดไปหน่อยไม่เจอโดดเลยโดด
ถ้าโดนอีกนี่ภาพเกมนั้นลอยมาเลยนะเกมทีมี่ลอยมาเลยนะ
ใช่ เออ
แอบซุ่มโป่งฮะ
อ้าว เว้ยเจอมันเห็นมุมมาครับเป้เดินเข้ามานะตรงนี้นะครับ
ว้า
ว้ายูฮู
นี่ยืนยืนยืนให้ให้จุ่มเลยยืนให้จุ่มเลย
เออรู้นะเขาบอกว่าเขารู้นะ เออจบไหมจ้า
เออจุ่มสิจ้า
เออ
เปิดได้สิเขต โบราณ
เรื่องเดียวกันนะเนี่ย ขายเก่งนะ ดึงมาก่อน คาเป้
แล้วข้างบนมาดิต่อยดิแล้วเลือดลดไงเลือดคานาชิลดไงใน
เล็กๆน้อยๆแต่ คือ ตอนนี้คาราชิเนี่ยหา Impact กับตัวเองยากแล้วนะความเป็นทาร่าด้วยนะครับ
ใช่ครับเขาหายไปตั้งแต่เกมหยานเลยครับ
ช่วง late game
เกมหนึ่งเกมสองนี่เด่นมาก
แล้วเป็นลักษณะ แล้วเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยหนึ่งคือเรื่องของบุรีรัมย์ลักไก่ก๊อต ก็ยากอีกครับ ฝั่งโน้นมี
ตีเมื่อไหร่อะ
เนี่ยยูเสี่ยงอะตีได้
ตีเมื่อไหร่จบอะครับ
เออ ลองหน่อย มันไม่ยอมโอ้โห ให้สัตว์ทีเดียว ผมให้สัตว์ทีหนึ่ง
ใช่ครับดาบของบุรีรัมย์นี่เปิดก๊อตไม่ได้เลยนะครับ damage เหมือนยิงรอโดนเขาโดนเขาแย่งฮะโอ้โห
เล่นกับโนโนก่อนตรงนี้เขามาดังหนึ่งทีจับ damage เข้าไป damage ไม่ค่อยจะเลื่อนลดไม่ลดเท่าไหร่ครับตัวของทางไว้เจอเสี่ยวจานมาตรงนี้แล้วลิกกี้ลิกกี้รออยู่ผลิตมาคาราชิคาราชิเออได้กองเกิดอยู่ตรงนั้นไปแล้วหลังมาเปิดแบบนี้แล้วขยับขยับเอาไว้ก่อนครับ
ทีนึง หลังสวยครับ
reset กันใหม่หรือเปล่าหรือบอลพลิกขึ้นหน้ามาแต่ว่า skill หมดมือไปแล้วโอเค
แต่ว่าติดเออโอเคเราทำดีจังหวะแบบนี้ฮะไล่เขากลับไปกับ สิ่งที่เราไม่ได้เสียอะไรไปเลยฮะนอกจากตัวของสเปลพอๆกันเลยครับ
ลิกกี้ยืนเรียกว่ายืนยืนทนได้ดี
เริ่มเห็นนะครับ
รอแบบเสี่ยวจานกลับมาที่ร่างเงาแล้วค่อยได้ได้ยิงตรงนั้นนะแล้วก็คาราชิเองเนี่ย punish เพื่อที่จะต่อ damage ให้ได้นะครับก็ถือว่าโอเค punish แรกกับเกาะเกิดนะครับ เสี่ยวจานไม่มีเกาะเกิดนะ
ใช่ครับ ขี่หลังไปต่อฮะ ขอสวยๆน้องๆขอสวยๆป้อมเกมนี้น่าจะได้ป้อมล่างนะครับ ป้อมล่างน่าจะได้ฮะป้อมกลางขอได้ไหม ขอก่อนได้ไหม เออ
เออ
เงินมาเงินมาฮะห้าหมื่นสี่
เงินมาเงินมา ดังอีกแล้วเปิดอีกแล้วครับตรงนี้ฟอเรสซองมานูนูโดนมีไม่ต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วยูเสี่ยงเดินตามมาแล้วอันไหนเร็วมันอ้อมหลังรออยู่เข้ามาขอตรงนี้แล้วลิกกี้ไม่ไหวเหมือนกันครับเสี่ยวจันเดินเข้ามาแล้วป่าได้หนึ่งทีกลับมาล่างยังหรือเปล่ายังไม่กลับยังไม่กลับได้ติดเคลียร์แต่ว่ากลับมาก็เรียบร้อยเหมือนกันแลกกันไปลิกกี้เสียก่อเกิดแต่ว่าเสี่ยวจันตายจริง
โอ้ปิดหลังลิกกี้ มาดิ มาดิ ผมดื้อนะครับผมดื้ออยู่นะครับ โอ้เสียไปสองทางแต่ว่าไฟอ่ะเริ่มดูดีขึ้นนะเพราะการเงินที่ดูดีกว่าครับ โอ้แต่ว่าไหนเรื่องเมื่อกี้ก็เข้าสวยนะเข้าไปคัดด้านหลังครับ
ใช่ครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะมุดมาหานูนูนะแต่ตาเขามองลิกกี้เลยครับเมื่อกี้ ลิกกี้เสียเกาะเกิดไปนะครับ
ใช่ครับ แล้วนูนูขึ้นสูงนะ
เดิน
มาแล้วนูนูคนเดิมกลับมาแล้ว
คนได้เปรียบอยู่ยี่สิบวิไม่มีเสี่ยวจานเปิดเลยไหม เปิดตัวเขาเลยไหมยิงอยู่ยิงอยู่ลิกกี้บอกยิงอยู่ครับพี่ยิงอยู่
โถมไป
ยิงอยู่ยิงอยู่ค่อยๆยิงไปน้อยยิงอยู่
เอาดินูนูบอกกลัวที่ไหนอะ
เออกกกลัวที่ไหนท่านี้ก็ไม่ค่อยอยากเปิดอันตินะ
กลัวที่ไหนอะ
ดังอีกแล้วแล้วฟอเรสซองมาครึ่งหลอดอันติสวนไปครับตรงนี้แก๊สแท็ก มีลิสมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมนี้แล้วรอสกัดสกัดไม่มีฟิกครับ
เข้ามาเคาะโอ้ยแหลกปัด
อู้แต่มันค้ำสุด หลังสวย
ขำสุดได้เปล่ามามาสุดท้ายเออ
เออกอสเลเยอร์เป็นของเราเอาไหนริ้วก่อนเอาไหนริ้วก่อนไหมหรือว่าจะชะลอก็ได้เพราะเลือดไม่พร้อมเล่นเท่าไหร่ครับ
มีร็อกชิลอยู่โอเค
โอ้ โอเคได้หายใจ
หัวของเสี่ยวจานนะเรียกว่า
บุรีรัมย์
ได้ได้สกอร์เสี่ยวจานมาก็โอเคครับมันเลยได้คุมแล้วตอนนี้ก็แน่ยังยื้อสุดใจคือนูนูเนี่ย
เริ่ม
ขอซื้อเลยฟอเรสซอง ยืนชนเลยเม้มไม่เลย
นูนูยืนไหวอะอะไรก็ดีขึ้น อาคาเป้อาคาเป้
ได้ reset แน่ๆครับตด
จิ้ม
หนึ่งที
สองทีไหม โอ้โห ไปส่งกินตรงนู้น แล้วมาแล้วครับนูนูผมมาแล้ว เดินมาด้วยสาดไปโถมไปโถเอ้โหมไป
เอ้ย ไหนเลี้ยว ไหนเลี้ยวโผล่บนนะครับ ไหนเลี้ยวโผล่บนนะครับ
แล้ว เอากลางจบไปเลยป่ะล่ะ
เออทางตรงไม่ต้องอ้อมไหมล่ะ
เออ ใช่แต่ว่าแวนการ์ดเลื่อนเหลืออยู่กับ เอาไม่เอาแล้วโดดมาทำไมโดดมาทำไมตัวของ
ล้ำหน้า
ตัว หายเลยแล้วขอขี่หน่อยได้ไหมกำลังจะหายไปตี tower ตรงนี้สำคัญมากๆฮะแล้วลิตเติ้ลบอยกด Rock Shield มาผมมากับความอึดแถมมีผมมีชุบผมมีชุบแล้วกด
มา มา
Rock Shield ตรงนี้ยื้อไว้ก่อนนะตัวของสกัดเข้าไปเบรกด้านหลังแล้วมีอะไรมันไม่มีอะไรไงแล้วหายไปแล้วสำหรับตัวเสี่ยวจานความแรงของนูนูยิงยิงลิกกี้ลิกกี้ลิกกี้
ตีบ้าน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 ตีเอ
ได้มาเกมนี้บุรีรัมย์ชนะไม่ได้สามต่อสองเกมอะโอ้โห
อ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.